สวัสดีครับพบกับผมสมาร์ทแลนด์นะครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามเพจที่ดินบังขายดินดีที่สวยทำเลทองนะครับวันนี้นะครับสามารถนะครับพาทุกท่านนะครับมาชมที่ดินแปลงสวยอีกหนึ่งแปลงของเรานะครับในโครงการบ้านสวนคลอง14อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับเป็นแปลงขนาดเล็กนะครับ160 ตารางวานะครับตรงนี้นะครับติดริมน้ำเลยนะครับก็นี่ครับ ขนานแนวริมน้ำเลยนะครับติดริมน้ำอยู่ที่ประมาณสัก60 เมตรนะครับนี่ครับยาวไปตรงนู้นนะครับหน้าอาจจะไม่กว้างมากนะครับรูปทรง อาจจะเป็นรูปทรงเหมือนรูปทรงสามเหลี่ยมต่อท้ายกันนะครับนี่ครับแต่ขนานเนี่ยติดชิดขอบคลองเลยนะครับสามารถที่จะทำการเกษตรได้นะครับน้ำตรงนี้ก็ไม่เคยแห้งนะครับตลอดหน้าแล้งก็ไม่แห้งนะครับคลองเล็ก ๆ แบบนี้นะครับก็ มีน้ำผ่านตลอดนะครับที่ดินตรงนี้นะครับอยู่ในโครงการบ้านสวนคลอง14อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับก็เข้ามาจากวงเวียนเล็กนี้ประมาณสัก100 เมตรนะครับมาเจอตรงนี้นะครับ โซนนี้นะครับก็จะมีเพื่อนบ้านอาศัยอยู่ตรงนี้ฝั่งทางนี้นะครับมีน้ำไม่ใช้นะครับมีไฟฟ้าด้วยนะครับก็เป็นแปลงขนาดเล็กนะครับ160 ตารางวานะครับราคาก็ไม่แพงนะครับ สนใจก็ติดต่อสอบถามเงื่อนไขได้นะครับซื้อสดโฉนดพร้อมโอนเลยแปลงนี้นะครับหรือว่าถ้าต้องการซื้อผ่อนก็ง่ายๆครับเงื่อนไขดาว 50,000 บาทนะครับแล้วก็ผ่อนกับโครงการเรา 3-5 ปีได้นะครับแล้วก็เรายังมีอีกแปลงใหญ่แปลงนู้นนะครับ นู่นครับเกือบไร่เลย385 ตารางวานะครับแปลงนู้นนะครับถัดไปนะครับเป็นรูปทรงสามเหลี่ยมนะครับติดแนว ริมคลองเลยนะครับก็เป็นแปลงที่สวยนะครับก็สนใจก็ติดต่อสอบถามที่คุณสามารถได้นะครับ 0878079350 นะครับไม่อยากให้ทุกท่านได้พลาดโอกาสกับแปลงสวยๆติดริมน้ำใช้ประโยชน์ได้จริงแบบนี้นะครับ เชิญเข้ามาชมก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ